ทาง Agaligo clinic เนี่ยก็คือได้รางวัลก็คือหนึ่งในห้าสิบของคลินิกของประเทศไทยนะมั่นใจได้เลยว่าทางเราเนี่ยใช้ของดีมีคุณภาพจากบริษัทนะคะ สวัสดีค่ะ หมอ พี เค Agaligo clinic นะคะ วันนี้ก็มางาน gala night นะคะของ e v o Filler นะคะ วันนี้ทาง Agaligo เนี่ยได้รับรางวัลถึง สอง รางวัลเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ก็คือได้รับรางวัล Top Spender นะคะ สอง ก็คือวันนี้คุณหมอมาแทนคุณหมอเบนนะ ก็เป็นรางวัล Speaker สำหรับคุณหมอเบนนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในงานว่ามันจะหรูหราอลังการและสนุกขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
ขอเรียนเชิญและขอแสดงความยินดีกับ Agaligo clinic
โอเคค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปกับงานการรับรางวัล e v o Filler แล้วนะคะ ทาง Agaligo clinic เนี่ยก็คือได้รางวัลก็คือ หนึ่งในห้าสิบ ของคลินิกของประเทศไทยนะ ที่มียอดใช้เยอะที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ทุกคนนะคะ มั่นใจได้เลยว่าทางเราเนี่ยใช้ของดีมีคุณภาพจากบริษัทนะคะ ไม่มีของหิ้ว ไม่มียาปลอมแน่นอนนะคะ สุดท้ายแล้วคุณหมอก็ขอสัญญาคนไข้ว่าทางเราเนี่ยจะมุ่งเน้นมุ่งมั่นนะคะ กับการที่จะเป็นแพทย์ที่ดีที่สุดในการที่จะเป็นคลินิกที่ปรับรูปหน้าให้คนไข้สวย และก็มีความสวย smooth นะคะ ไม่โป๊ะไม่โบ๊ะยังไงคะสุดท้ายนะคะ คุณหมอก็จะขอสัญญาว่าทาง Agaligo clinic เนี่ยจะมุ่งเน้นมุ่งมั่นในการรักษาคนไข้อย่างมีความสวยและคุณภาพนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ที่สำคัญของแท้แน่นอนค่ะ